สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ นะคะ vip เช้าบ่ายค่ะทุกคนวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันแห่งความรักนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะทุกคนค่ะใจก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขกับความรักนะคะทุกคนที่สำคัญนะคะอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะคะทุกคนค่ะรักคนอื่นก็เหมือนรักคนอื่น นะคะรักตัวเอง เราจะมีคุณค่านะคะทุกคนค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูด นะคะทุกท่านถ้าสมมุติว่าท่านไม่ชอบเลยนะคะตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะทุกคน สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบ ในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นใจจะพาไปรับชมวันที่ สิบสาม ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนสำหรับวันที่ สิบสาม นะคะใจให้เด่นรอบเช้าอยู่ที่ เจ็ด และ หก เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ ห้า และ สี่ รอบเช้ามา ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม เด่นมา เจ็ด ค่ะทุกคนเข้าคู่ เจ็ด สาม สาม เจ็ด เลขเด่นประจำวันวันนี้หลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะทุกคน เด่นรอบบ่ายจะให้ห้าและสี่ สี่มาสองเด้งนะคะมาแปด สี่ สี่มาสองเด้งท่านพี่น้องเจนทำผิดเอาหุ้นเกาหลีมานะคะทุกคนขอโทษขอไป แปด สี่ เจ็ด สอง สามค่ะทุกคนเข้าคู่ตัวเด่นนะคะ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่พี่น้องเอ้ยควรเอ้ยมาเด้อหลังจากที่หลุดไปหลายมือเนาะพี่น้องโอ้ยนึกว่าสิบ่เขา พี่น้องคะหุ้นนี้ เค อี วี พี จับยากนะคะทุกคนช่วงนี้เหมือนกับหุ้น เหมือนกับลาวเลยนะคะทุกคนจะยอมแพ้เลยนะคะทุกคนช่วงนี้ลาว จับยากมาก ทุกคนเราไปลุ้นต่อนะคะวันที่สิบสี่ใจขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขนะคะทุกคนค่ะ สำหรับแอดมินนั้นขอรักตัวเองนะคะทุกคน บ่มีความสุขกับความรักดอกพี่น้องรักตัวเองก่อนนะคะทุกคนค่ะ รักคนอื่นมีแต่เจ็บช้ำน้ำใจนะคะทุกคน <laughs> สำหรับวันที่สิบสี่นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะทุกคน ใจได้เด่นอยู่ที่สี่และสาม ตลกคำคันเด้อพี่น้องเด้อเรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะสี่ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่สาม สามสี่ สามนะคะ สามสาม สามสอง สองสาม สามหนึ่ง หนึ่งสาม สามหก หกสาม สามศูนย์ ศูนย์สาม สามเจ็ด เจ็ดสาม เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามและสองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ สามสี่ สี่สาม สามสาม สามแปด แปดสาม สามเจ็ด เจ็ดสาม สามหก หกสาม สามหนึ่ง หนึ่งสาม สองสาม สามสอง สองสี่ สี่สอง สองหก หกสอง สองหนึ่ง หนึ่งสอง สองแปด แปดสอง สองเจ็ด เจ็ดสอง นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตะเด่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้เลขสามเบิ้ลมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล ถ้า เอฟ ซี ชอบเบิ้ลสามสามตามได้ ถ้าไม่ชอบรอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ สี่สาม สามสอง สี่สอง สองสี่ สี่สาม สามสี่ สามสาม สามสอง สองสาม สามกับสองรอบบ่าย สามสี่ สี่สาม สามสาม สองสาม สามสอง สองสี่ สี่สอง เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตะเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่ค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันนะคะ อยู่ที่เลข หกและหนึ่งทุกคน เบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะ เลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และสาม เด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็น สี่ หก หก สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะ สามค่ะ สาม หก หก สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สามกับสองนะคะ ก็ สาม หก หก สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สองค่ะ สอง หก หก สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง นะคะทุกคน เป็นยังไงคะ เอฟ ซี ค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเหมือนเดิมนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางนะคะ หุ้นนิเคอิ vip วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานกันสุขุสุขคนพี่น้อง สวัสดีจ้า